สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับในเพจครูฟุตบอลสอน 3D Printing นะครับช่วงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องโควิดอะไรก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่บ้านทำอะไรเกี่ยวกับ work from home นะครับเป็นยังไงก็อาจจะแชร์ประสบการณ์มันน่าเบื่อไหมหรือว่ามีอะไรให้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือการที่เราได้มาเรียนทักษะ 3D Printing นะครับแบบว่าถ้าโควิดผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้มีทักษะใหม่ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ เกี่ยวกับ คอนเทนต์ด้าน 3D Printing เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นฉากใหม่ของเรานะครับถ้าใคร เพิ่งเข้ามาดูนะครับหรือว่าติดตามเพจเราเนี่ยเราก็จะพยายามหาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งมันก็ ตรงกับหัวข้อคอนเทนต์วันนี้ของเราด้วยนะครับก็คือการ modify and upgrade นะครับก็คือเราก็พยายามจะ ปรับปรุงหรือว่าทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับเกี่ยวกับการไลฟ์หรือหลายๆอย่างเกี่ยวกับคอนเทนต์ด้วยนั่นเองนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เอาเครื่องปริ้นเนี่ยไปซ่อมวันนี้เลยก็ยังไม่มีเครื่องปริ้นมาให้ดูนะครับแต่ว่าพอไปซ่อมเครื่องปริ้นปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เห็นมุมมองหลายมิติมากยิ่งขึ้นอย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ได้ซ่อมเพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้เท่าเดิมแต่ว่าเราสามารถ ซ่อมเครื่องแต่ว่า ทำให้มันใช้งานได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้รู้สาเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำด้วยนะครับหรือว่าอาจจะแก้ไขบางจุดที่มันยังไม่ดีที่มันมาตั้งแต่ต้นไม่ดีเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขให้มันดีได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ คือประมาณว่าเราไม่ได้ซ่อมเครื่องเพื่อที่จะ เพื่อมาใช้ได้ดีเท่าเดิมแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือเราซ่อมเครื่องแล้วก็จะทำให้มันใช้ได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อเป็นที่มาทำไมผมอยากจะมาแชร์หัวข้อนี้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าผมได้อัปเกรด กับmodify เครื่องจริงๆเนี่ยเราก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะเอาไอเดียนี้มาจุดประกายให้ทุกคนก่อนนะครับแล้วก็แต่คนถ้าสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มดูได้นะครับเรามาเข้าหัวข้อกันถ้าใครเคยเห็นใน YouTube เกี่ยวกับ 3D Printer เนี่ย มันก็จะเป็นคำว่า mod นะครับก็คือ mod นะครับก็คือ จริงๆเนี่ยในต่างประเทศ มันจะมาจากคำว่า modify นะครับผมก็คือเขาจะเรียกสั้นๆว่า mod นั่นเองแต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า mo นะครับเวลา ไปให้ช่างซ่อมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคนที่จะอัปเกรดเครื่องเขาจะเรียกว่าโมเครื่อง โมเครื่องตรงนู้นโมเครื่องตรงนี้ หลายคนอาจจะเนี่ยครับมันคือที่มาของการโมเครื่อง คำเต็มๆของมันก็คือการ modify นะครับผมซึ่งคำว่า modify เนี่ยมันก็แปลเป็นไทยได้ว่าการแก้ไขการปรับแต่งการทำให้มันดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับคือ ให้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนคำว่าอัปเกรดมันก็แปลเป็นตรงตัวอยู่แล้วก้าวข้ามจากจุดเดิมไปจุดใหม่เห็นภาพชัดเจนว่ามันดีขึ้นมากๆอะไรนะเขาก็เลยเรียกกันว่าการ mod and upgrade ของเครื่อง 3D printer นะครับผมประมาณนี้หลายคนเข้าใจคำ topic ของวันนี้แล้วนะหัวข้อของวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับเครื่องปริ้นเนี่ย มันก็มีทั้งแบบที่จะต้องใช้ลายเส้นทั้งหมดเลยหมายความว่าเป็นบริษัทที่จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ slicer ของบริษัทนั้น เครื่องปริ้นของบริษัทนั้น การซ่อมแซมของบริษัทนั้น รวมไปถึงวัสดุของบริษัทนั้น คือพูดง่ายๆว่าจะต้องซื้ออะไรเกี่ยวกับ ของเขาทั้งหมดผ่านลายเส้นของเขาไม่งั้น เราจะใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องของ ในระบบอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่ มูลค่าเป็นหลักล้านแพงมากอาจจะถึงหลัก10 ล้าน เราไม่สามารถไปแก้ไขไปดัดแปลงไป modify หรือไปอัปเกรดตรงนั้นได้นะครับผมแต่สิ่งที่เราทำได้คือต้องมาฝั่งนี้ครับก็คือว่าฝั่งที่ เป็นเครื่องที่เป็น Open Source นะครับก็คือสามารถแก้ไขเองได้อย่างเช่น การที่เราจะต้องปรับแต่งจะใช้วัสดุของเจ้านี้ การใช้วัสดุของที่อื่น หรือว่าอะไหล่จะมาเปลี่ยนเนี่ยเป็นของไม่จำเป็นต้องเป็นของเดิมของผู้ผลิต เราอาจจะซื้ออะไหล่จากเจ้าอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราจะพูด modify and upgrade กันก็คือในส่วนของเครื่องปริ้น open source นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าให้เข้าใจง่ายกว่านี้อีกก็คือมันก็คือเครื่องจากประเทศจีน หรือว่าเครื่อง Ender เครื่อง BQ นะครับ เครื่อง ANET อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ต่างหากที่เราสนใจ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ผู้คนเนี่ยใช้เยอะมาก แล้วก็เป็นเครื่องตั้งโต๊ะที่ใช้ในบ้าน ถ้าเราลองดูใน YouTube เนี่ย มันก็จะมีคำว่า Upgrade and Mod เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมีช่อง YouTube หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับ ถ้าเห็นในหัวข้อเนี่ยเขาจะเรียกว่า first 24 upgrade นะครับ and mod for my Ender 3 Pro นะครับผมก็คือ เขาบอกว่ามี 24 อัปเกรดสำหรับเครื่อง Ender 3 นั่นเองนะเครื่องหนึ่งสามารถอัปเกรดได้ทั้ง 24 จุดเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าแบบ ว้าวมากๆ ว้าวที่แบบว่าเอ้ยเราซื้อเครื่องมาจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบต้นฉบับไปตลอดนะครับ เราสามารถปรับแต่งมันได้นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะครับ ก็ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายไปกว่านี้ก็คือ ยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์กับรถยนต์นะครับก็คืออย่างสมมุติถ้าเราซื้อรถยนต์เนี่ยมาคันหนึ่งแต่ว่าเราสามารถปรับแต่ง สามารถทำให้มันสวยงามขึ้นทำให้มันขับได้เร็วขึ้นหรือว่า ทำให้มันดีขึ้นในส่วนที่เราชอบนั่นเองนะครับก็คือเนี่ยครับมันก็คือคล้ายๆกับรถยนต์ที่ปรับแต่งได้ประมาณนี้ส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าสมมุติใครซื้อ คอมสักเครื่องนึงเราก็สามารถจัดสเปคมันได้ว่าถ้าเราใช้งานส่วนนี้เราอาจจะต้องเพิ่ม CPU ตรงนี้เพิ่มแรมตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกันว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คอมตามที่เราซื้อมาตั้งแต่ต้นแต่เราสามารถอัปเกรดการ์ดจอให้เพื่อที่จะเล่นเกมให้มันสนุกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็มาพูดในมุมมองของเครื่อง 3D printer เหมือนกันว่ามันสามารถอัปเกรดได้แล้วก็ วันนี้เนี่ยส่วนไหนที่เราคิดว่าควรจะอัปเกรดบ้างนะทำให้เราสนุกไปกับมันได้นะครับทำให้แบบมันไม่น่าเบื่อที่ พอใช้งานไปสัก3เดือนแล้วเราก็มาขายเครื่องทิ้งกันนะครับแบบว่า แบบมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วใช้งานยากแต่จริงๆเนี่ยถ้าเรารู้วิธีการที่ ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถสนุกไปกับมันได้ตลอดนั่นเองนะวันนี้เนี่ย ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือการที่ผมใช้ประสบการณ์ที่ได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพี่ที่คร่ำหวอดในวงการ 3D มากเลยนะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยน ความรู้แล้วก็ประสบการณ์กับ พี่ท่านนี้นะครับก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังแต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้เอาเครื่องปริ้นที่อัปเกรดมาโชว์หรอกแต่ว่า จุดหนึ่งที่มันก็เป็นแผนในอนาคตที่ผมอยากจะอัปเกรดเครื่องของผมเหมือนกันแล้วก็ถ้าผมได้อัปเกรดแล้วเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ทุกคนเหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยไอ้หัวฉีดของ Ender ที่มาจากตอนแรกเนี่ยฉีดของ ETD นะครับ ETD ก็คือแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำหัวฉีดโดยเฉพาะเลยซึ่งจะมีระบบการ ตัวอะไหล่ที่ซิงค์หรือว่าตัว nozzle ที่ผลิตจากคุณภาพดีนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้หัวฉีดเนี่ยไม่มีการระบายความร้อนที่ดีทำให้มันไม่ตันง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็อีกแบรนด์นึงเนี่ยเป็นแบรนด์ของ Micro Swiss นะครับก็คือ ขึ้นตามรูปเลยก็คือเป็นแบรนด์ที่สามารถปริ้นวัสดุ แล้วก็ วัสดุที่ใช้ในการทำหัวฉีดเนี่ยมันดีกว่าเกรดของ Ender นั่นเองนะครับ ผลของมันก็คือการที่มันทำให้หัวฉีดไม่ตันนั่นเองครับมันตันได้แบบไม่ได้ตันบ่อยแต่ว่า แบบใช้งานได้แบบราบรื่นมากกว่านั่นเองนะครับไอ้แบรนด์ของไอ้ Creality เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ดีกว่าที่เราสามารถอัปเกรดได้แล้วก็ราคาเนี่ย ก็จะเห็นว่าถ้าชุด Hot End ของ Micro Swiss เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,500 เลยนะครับผมแต่ว่ามันดีกว่ายังไงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปริ้นถ้าเป็นปริ้น PLA ทั่วไปนะครับจะให้ทุกคนนึกภาพตามว่า ถ้าปริ้น PLA ทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถใช้ไอตัว Hot End ตัวเดิมได้ หัวฉีดตัวเดิมได้ แต่ถ้าเราต้องการปริ้นตัวที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์ปริ้นตัว PC นะครับวัสดุแปลกๆ หรือว่า ตัวTPU ที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ มันก็อาจจะใช้ หัวฉีดหรือระบบการ extruder หรือว่าตัวดันเส้นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีการอัปเกรดเกิดขึ้น ซึ่งถามว่าทำไมตัวเดิมใช้ไม่ได้ ยกตัวอย่างตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่ง ตัวหัว nozzle ของ Ender เนี่ยของประเทศจีนที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นหัว nozzle ที่ทำจากทองเหลืองนะครับ ซึ่ง ไอตัวคาร์บอนเนี่ยมันก็เวลาผ่านทองเหลืองไปเนี่ย ไอปริ้นครั้งแรกปริ้นสองครั้งเนี่ยมันไม่มีปัญหา แต่ว่าพอปริ้นไปหลาย ๆ ครั้งเป็น10ครั้งขึ้นไปเนี่ยไอตัวคาร์บอนเนี่ยมันจะไปกัดกร่อนตัวทองเหลืองนั่นเองนะครับทำให้ ไอตัวทองเหลืองเนี่ยมันบานออก พอมันบานออกปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถปริ้นขนาดเดิมได้นะครับหลายคนบอกว่าถ้าใช้คาร์บอนไฟปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์โดยหัวฉีดตัวเดิมเนี่ยก็สามารถปริ้นได้ แต่ว่าจริงๆ คือมันก็ปริ้นได้จริง ๆ ครับ แต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยน แบบให้มันเหมาะสมกับวัสดุที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะมีปัญหา ในภายหลัง อย่างเช่นเคสนี้ก็คือ พอไอ้คาร์บอนไฟเบอร์มันไปกัด กัดเรื่อยๆนะครับ มันทำให้หัวทองเหลืองเนี่ยพูดง่ายๆว่าความแข็งของทองเหลืองกับคาร์บอนเนี่ยมันต่างกันนะครับ มันก็เลยทำให้ หัวฉีดเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพแล้วก็มันจะบานออกแล้วก็ขนาดที่แบบว่าสมมุติเราปริ้นงาน 0.2 นะครับ อาจจะได้งานแบบ 0.25 อะไรมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันมีผลระยะยาวต่อการปริ้นวัสดุที่ อัพแบบอัปเกรดแบบ advance มากกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้า ย้อนกลับไป แต่ถ้าเราปริ้น PLA ปกติเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมก็อยากจะเสริมไปนิดนึงว่า ไอ ชุด Hot End นะครับ ชุดหัวฉีดเนี่ยมันจะมีของตัว ETD นะครับตัว ETD แล้วก็ตัวของ Micro Swiss เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าถ้าใช้ของตัว ETD เนี่ย เราก็จะต้องแบบ modify เครื่องแบบแทบจะยกชุดเลยนะครับผม แต่ถ้าใช้หัวของ Micro Swiss เนี่ย เราสามารถเอาหัวเนี้ย หัวเนี้ยนะไปใส่ได้เลยกับตัว Ender ที่มีอยู่นั่นเองนะครับ แบบว่าไม่ต้องปรับแต่งอะไรเยอะ ซึ่งมันก็จะแบบเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะ มีแบบว่าหลากหลายมาก ถ้าสมมุติ ใช้ของอีกแบรนด์หนึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งยกชุดเลย แต่ถ้าใช้ของแบรนด์ Micro Swiss เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะตัว Hot End อย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ อ๋อ ถ้าเราอัปเกรดเครื่องเราก็ปริ้น วัสดุใหม่ ๆ ได้ แล้วก็ แบบเป็น advance ขึ้นแล้วก็ข้ามข้อจำกัดต่างๆไปนะครับผมประมาณนี้ การอัปเกรดเนี่ยมันก็มีผลที่ถ้าตัวแรกที่หลายคนอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็คือชุดหัวฉีดหรือชุด hot end นั่นเองนะครับผม แล้วก็แถมนิดนึงก็คือมันก็ทำให้หัวฉีดเนี่ย ไม่มีตันมันก็มีหัวฉีดตันแน่นอนแต่ว่ามันก็จะตันน้อยลงนั่นเองนะครับต่อมา part ที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องชุดดันเส้นถ้าเราจะพิมพ์วัสดุมีความหนืดที่มันไม่ใช่ PLA ครับแบบว่า Advanced อย่างเช่น PDU ที่ปริ้นออกมาแล้วมันมีความหนืดมีแบบใช้ในการทำเคสโทรศัพท์ แบบมันต้องมีความยืดหยุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ปริ้นแบบพวกรองเท้าอะไรเงี้ยที่แบบว่ามีความยืดหยุ่นสูงอย่างนั้นเนี่ยการใช้ Bowden ที่ข้ามมาเนี่ยมันก็ไม่เหมาะแต่ถ้าเราใช้ Direct Drive คือ มันหลอมละลายตรงนั้นแล้วก็ทำให้มันออกมาได้นั่นเองนะครับคือหลายคนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยอย่างเช่น เปลี่ยนทั้งตัว Hot End แล้วก็เปลี่ยนชุดดันเส้นของ Extruder เป็นตัว Direct Drive ไปเลยนะครับอันนี้จะได้ยินเริ่มจะได้ยินบ่อยขึ้นนะครับก็คือเขาก็ทำทีเดียวเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างที่อ๋อถ้าเราเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ย โดยใช้เครื่องตัวเดิมเนี่ยเราสามารถปริ้นวัสดุได้หลากหลายมากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็น เรียกว่าทำลายข้อจำกัดแบบว่าแค่ซื้อเครื่องมาไม่กี่พันแต่ว่าสามารถพิมพ์ได้วัสดุที่ advance ขนาดนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้า ละผมซ่อมเครื่องเสร็จแล้วได้อัปเกรดจริงๆเนี่ยอยากจะเราก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูเหมือนกันว่า มันแบบอัปเกรดจริงๆมัน modify ได้จริงๆนะครับ พี่สมชายบอกว่าดูลักษณะหัวฉีดในคอมมีตัวระบายความร้อนใช่ไหมครับใช่ครับไอตัว Micro Swiss ตัวนี้ครับเหมือนตัว Hot End ที่อาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันไปเลยครับคือเรียกว่า Heat Sink เขาก็ออกแบบมาเพื่อทำให้ความร้อนมัน ระบายได้ดีกว่าของตัว Ender ด้วยซ้ำนะครับตัว Heat Sink ตรงนี้ครับที่เป็นตะแกรงตรงนี้ครับที่เป็นตะแกรงตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาดีกว่าของตัว Ender นั่นเองนะครับคือของ Ender เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็คือใช้ได้แบบมันจะเหมาะกับงานที่ เป็นงาน hobby นะครับแบบว่างานอดิเรกนะครับแต่ถ้าเราใช้หัวฉีดแบบของ Micro Swiss เนี่ยมันเป็นงานคุณภาพเลยมันเป็นงานที่แบบว่า นำไปขายได้แบบในเชิงต่างๆได้เลยนะครับแบบว่า ทำไมมันถึงแพงกว่าเพราะว่าวัสดุหนึ่งคือการออกแบบระบายความร้อนเขาดีกว่านะครับสองก็คือวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ย มันพรีเมียมกว่านั่นเองมันพรีเมียมกว่า การ ระบายความร้อนไอ้ heat sink ของ Ender แน่นอนนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นของ TD TE TD นะครับE T ตัว E แล้วก็ TD เนี่ยก็ยิ่งจะแบบดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือมันจะอยู่ในระดับเป็นมาตรฐานของอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับอันนี้ก็เลยแบบ มันเหมาะกับเครื่องมาใส่ในเครื่อง Ender เครื่อง Open Source ของจีนเลยนะครับผมอันนี้ก็ เรียกว่า แบบอันนี้เป็นตัวที่น่าจะอัปเกรดตัวแรกนะครับนะครับผมประมาณนี้ แต่หลักการทำงานเนี่ยเหมือนกับ Ender เหมือนแบบให้ความร้อนให้มีเซ็นเซอร์แล้วก็หัว เส้นพลาสติกหลอมละลายหลักการเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าการดีไซน์หรือวัสดุที่ใช้เนี่ยมันดีกว่านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ พี่ทองอยู่ถามมาว่า อ๋อหน้ากล้องครับผมแบบนี้ เดี๋ยวผม แบบนี้แล้วกัน โอเคพี่ทองอยู่ถามมาว่า มีไหมครับชุด hot end ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำ เหมือนชุดน้ำในคอมพิวเตอร์อ๋ออันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าเคยได้ยินเหมือนกันถ้ามันเป็นระดับ อุตสาหกรรมหรือเครื่องที่มัน advance แบบจริงๆเลยแต่เครื่องที่แบบว่าตั้งโต๊ะที่ใช้ในบ้านแบบนี้เนี่ยยังไม่เคยเห็นนะที่ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ว่า เครื่องที่หล่อเย็นด้วยน้ำเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ผมลองไป หาข้อมูลเพิ่มนะครับแต่ว่า ยังไม่เคยเห็นนะครับที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นนะครับอาจจะมีแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นนะครับก็เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลมาให้นะครับ ใช่ครับพี่สมชายบอกว่า ราคาในคอมค่อนข้างแพง <laughs> ถูกต้องเลยครับก็คือมัน 2,500 เนี่ยคือ เรียกว่า ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมที่จะไปใช้งานจริงๆแบบว่าไม่ได้เป็นงานอดิเรกแบบ hobby แล้วเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็คุ้มที่ลงทุนอยู่นะครับแบบว่าการอัปเกรดเนี่ยมันก็ช่วย อะไรหลากหลายแต่ว่าใช่ครับราคามัน จริงๆผมก็ถือว่ามันค่อนข้างแพงเลยนะครับแบบว่า ถ้าจะเปลี่ยนสมมุติไอตัว Micro Swiss เนี่ยมันสามารถซื้อตัวนี้เนี่ยเราก็ไปใส่กับเครื่อง Ender ได้เลยแต่ถ้าตัว ETD เนี่ยเราต้องยกชุดอย่างที่ยกชุดก็คือ ประกอบใหม่แบบว่าไอตัวที่มันยึดกับราง แกน X เนี่ยครับเราต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับแบบว่าแล้วก็จะแพง ไอหัวก็แพงแล้วแล้วเราเปลี่ยนทั้งชุดเนี่ยก็จะต้องแพงขึ้นไปอีกนะครับแบบว่า พูดง่ายว่าอัปเกรดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะแน่นอนแต่ว่าถ้าใครชอบทางนี้ก็แบบ ใช้งานคุ้มแล้วก็สนุกไปกับมันแน่นอนนะครับมันก็เหมือนแบบเราอัปเกรดคอมอัปเกรดเรื่องรถแต่งรถอะไรแบบนี้เลยนะครับแบบอารมณ์คล้ายๆกันนะ feel ประมาณนั้น <laughs> คุณชีวการถามมาว่าที่ครูบอกว่าสามารถเปลี่ยนหัวฉีดให้ปริ้นได้หลากหลายวัสดุมากขึ้น ควรเปลี่ยนบ่อยไหมคะหรือสลับหัวฉีดทุกอาทิตย์ได้ไหมอ๋อจริงๆจริงๆจะบอกว่า ถ้าเราเปลี่ยนวัสดุที่พอสมมติถ้าเราเปลี่ยนเป็น Micro Swiss เนี่ยจริงๆเราก็สามารถใช้ PLA เหมือนเดิมได้ ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหัวกลับไปกลับมาครับคือเปลี่ยนครั้งเดียวเลยแต่ว่า PLA ที่เราใช้ประจำเนี่ยก็สามารถยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเราสามารถปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์ปริ้นPC หรือPETG หรือ ABS อะไรอย่างนี้ได้เหมือนเดิมนะครับก็แล้วที่สำคัญที่ผมจะแนะนำก็คือว่ามันจะไม่ตันบ่อยเหมือนที่ผมเจอปัญหาแล้วก็ทุกคนเจอปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเราได้เปลี่ยนหัวฉีดไม่ได้ซ่อมหัวฉีดนะครับแบบเปลี่ยนไปเลยทั้งชุดเลยนะครับอันนี้ก็ อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดตันเนี่ยยังไงผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของการปริ้น 3D อยู่แล้วไม่อยากให้มาซีเรียสว่ามันจะตันหรือไม่ตันพอต่อให้เปลี่ยนหัวยังไงมันก็มีโอกาสตันเพราะว่าถ้าเราได้เรียนรู้หลักการทำงานธรรมชาติของมันเนี่ยมันมีโอกาสตันแน่นอนนะครับผมแต่เราก็พยายามหาวิธีแล้วก็ safe อะไรป้องกันให้มันได้มากที่สุดซึ่งก็จะจบแล้วก็คือ เป็นสุดอันแรกก็คือจะเป็นตัวเปลี่ยนหัวฉีดนะครับที่อัปเกรดแล้วก็เป็นตัวชุดดันเส้นก็คือ extruder ก็คือเป็น direct drive กับ Bowden นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือที่น่าสนใจก็คือเป็นเมนบอร์ดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเมนบอร์ดที่กระแสนี้ก็มาแรงพอสมควรนะเป็น Silent Mainboard ก็คือ Silent แปลว่าเงียบนั่นเองนะครับคือถ้าเราใช้เมนบอร์ดตัวนี้เปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ไอเมนบอร์ดตัวเดิมเนี่ย มันจะทำให้ เวลาเราปริ้นเนี่ยไม่มีเสียงนั่นเองนะครับแบบพูดง่ายๆว่าเวลาเราปริ้นเนี่ยแทบจะได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนอย่างเดียวเลยนะครับแบบเสียงต่างๆเสียงที่ถ้าใครเคยปริ้นชิ้นงานเนี่ยมันจะมีเสียงอืดอืดอืดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนเมนบอร์ดชุดนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ทำงานแบบเงียบขึ้นนะครับซึ่งเขาก็เรียกว่า Silent Main Board Silent Board นะครับเขาว่าอัปเกรด Silent Main Board นะครับ Control อะไรประมาณนี้ของ Creality Ender 3นะครับผมก็เรียกว่าราคาที่มัน เอามาเปลี่ยนเนี่ยมันก็มีราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับก็คือแต่ว่ามันก็แลกกับการที่เราได้เครื่องปริ้นที่ทำงานเงียบขึ้นนะครับซึ่ง ถ้าตัวผมเองได้อัปเกรดเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ได้ยินคนที่อัปเกรดมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเงียบจริงๆนะครับมันไม่มีเสียงจริงๆแล้วก็ถ้าใครแบบว่า มีเครื่องปริ้นอยู่ในห้องนอนหรือว่า ปริ้นอยู่ในห้องทำงานแล้วไม่อยากมีเสียงตอนทำงานเนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในการ modify กับอัปเกรดตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ เรียกว่าราคาเนี่ยมันก็ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับแบบว่ามันก็เข้าถึงได้นะครับโดยแลกกับการทำงานที่ไม่มีเสียงนะครับมันเหมือนกับ เรียกว่า มันมี เมนบอร์ดแบบนี้ขายอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยหรือว่าให้ที่ร้านเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับก็นี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจรองลงมาจากหัวฉีดเลยนะครับก็อันนี้ก็ ถ้าหลายคนเนี่ย ถ้าใครเคยปริ้นแล้วแบบรำคาญจริงๆไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น Silent Mainboard เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เรียกว่าเป็นถ้าใครที่ได้อยู่ในกลุ่ม 3D Printing อะไรเงี้ยนะครับมันจะแบบเป็นกระแสที่เขาแบบว่า มาแรงมากว่าเอ้ยจะ แบบยังไงเป็นช้อยที่แบบเป็นทางเลือกของเรานะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดตัวที่3นะครับผมจริงๆเนี่ยมันยังมี การอัปเกรดที่มากกว่านี้อีกนะอย่างยูทูบเบอร์ที่ผมเปิดไปตอนต้นเนี่ยมีทั้ง24 จุดเลยที่อัปเกรด คราวนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเราอาจจะเปลี่ยนสายพานให้มันดีขึ้น อาจจะเป็น เปลี่ยนเป็นในระบบ Core XY นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจคำว่าระบบ Core XY คืออะไรก็เดี๋ยวไลฟ์ครั้งหน้าเราอาจจะมาพูดถึงกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนลูกปืนของตัวแกนอะไรต่างๆนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์หรือว่าเปลี่ยนตัว เรียกว่าแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนอาจจะถึงเปลี่ยน power supply เลยนะครับบอกว่าไอ้ power supply ของจีนเนี่ยไม่ดีแต่ว่าถ้าเป็น power supply ของ Meanwell จากไต้หวันเนี่ยมันก็จะทำงานได้ราบรื่นมากกว่านะครับแบบยกตัวอย่างประมาณนี้เลยแบบทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย แล้วก็ จริงๆผมก็มีพี่ที่รู้จักคนนึงเนี่ยเขา ซื้อเครื่องแบบ Ender 6 มาเลย แล้วก็รื้อทุกอย่างทิ้งไปเลยนะครับ คือเอาแต่โครงของมันรื้อทั้ง display จอ display เมนบอร์ด power supply สายพานอะไรหมดเลย แล้วก็ซื้อวัสดุที่ดีกว่ามาทำเครื่องเขาโดยเฉพาะเลย แบบเนี้ย คือคนที่แบบว่าอัปเกรดจริง ๆ แบบว่า แบบรักในทางนี้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ เรียกว่าเอาโครงของมันมาอย่างเดียวเลย พี่ทองอยู่บอกว่า ง่ายสุดเปลี่ยนเครื่อง <laughs> อ๋อคืออารมณ์มันไม่เหมือนกันครับพี่ <laughs> อารมณ์การที่เราได้ปรับแต่งอะไรบางอย่างมันแบบ มันเป็น เหมือนเป็นความสำเร็จเล็กๆเป็นศิลปะเล็กๆ คือถ้าเปลี่ยนเครื่องซื้อมาเลยเนี่ย ผมว่ามันก็ธรรมดาไปครับ <laughs> เราคิดว่าแบบว่า เออมันเป็นงานที่แบบว่าท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนอารมณ์คนซื้อรถเก่ามา แล้วก็แบบมาปรับแต่งให้ใช้งานได้ให้ใช้แบบเอาคอมเครื่องเก่ามาซ่อมมาแบบ ได้ DIY อะไรแบบเนี้ยครับ แบบว่า do it by yourself อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบว่าไม่ได้แบบว่าซื้อมาแล้วใช้เลยนะครับ มันก็มันแล้วแต่คนเรื่องกันนะครับ พี่สมชายบอกว่าเปลี่ยนเพราะความสนุกใช่เลยครับ ถ้าคนชอบคือจริงๆไม่ได้หมายถึงเครื่อง 3D printer นะก็แบบว่า อารมณ์เหมือนคนแต่งบ้านแต่งสวน ที่ผมยกตัวอย่างไปก็เป็นแต่งรถหรือว่าแต่ง จัดสเปคโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับแบบว่ามันก็ค่อยอัปเกรดไปทีละอย่างทีละชุดทีละอย่าง แล้วไอ้ 3D printing เนี่ยมันก็ feel เดียวกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ ก็สรุปอีกนิดนึงนะครับ ที่วันนี้ผมพูดไปก็คือเป็นการ modify เครื่องนะครับ หรือว่าคำย่อมาจากคำว่า mod นั่นเองนะครับ หรือภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าโมเครื่องนั่นเองนะครับถ้าใครหลายๆคนอาจไปได้ยินเขาโมเครื่องกันก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็การอัปเกรดนะครับ ก็คือการที่เนี่ยครับแบบเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเลย เพื่อให้มันดีขึ้นปริ้นวัสดุได้หลากหลาย advance มากขึ้น วันนี้ผมก็เลยยกตัวอย่างมา 3 อันก็คือเปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนชุดดันเส้น แล้วก็เปลี่ยนเมนบอร์ดนั่นเองนะอยากให้ทุกคนลองไปดูใน YouTube นะครับว่า ลอง search คำว่า mod and upgrade แล้วก็พิมพ์ว่าเครื่อง Ender หรือว่าพิมพ์เครื่องที่เราสนใจอยู่เนี่ยจะมีอยู่เยอะมากเลยนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาอัปเกรดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับแบบว่า อัปเกรดแบบเรียกว่าปริ้นช็อกโกแลตได้ในเครื่อง Ender 3 นะครับแบบมันมีขนาดนั้นเลยหรือบางคนอัปเกรดแบบพับเครื่องได้เลยนะครับแบบว่าพับเครื่องแบบเป็นเครื่องพกพาได้เลยนะครับอันนี้ก็ทำเป็นหลายแกนมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเครื่อง Ender 3 นะครับแต่ว่าทำเหมือนเป็น Ender 5 เลยนะครับแบบใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์สร้างมาเพิ่ม transform มันเลยแบบจำไม่ได้เลยว่าอันเก่าเป็นยังไงนะครับช่อง Teaching Tech เนี่ยก็อัปเกรดรางอลูมิเนียมเพื่อปริ้นขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแบบเอาถอดอลูมิเนียมอันเก่าออกเลยเพื่อที่จะปริ้นให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยทำลายข้อจำกัดหมดเลยนะแล้วก็จะปริ้นชิ้นงานได้ใหญ่แบบนี้จริงๆนะครับผม อันนี้ครับปริ้นช็อกโกแลตเลยเขาก็ modify หัวฉีดเพื่อที่จะให้รองรับการปริ้นช็อกโกแลตได้บางคนเนี่ยก็อัปเกรดโดยเอาหัว CNC มาใส่หัว laser cut มาใส่นะครับ เนี่ยหัว laser cut มาใส่หัว CNC มากัดงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยใช้เครื่อง Ender 3 เพราะว่าหลักการของ CNC กับ 3D printer เนี่ยมันก็คล้ายกันนะครับผมจะมีแกน X แกน Y แกน Z เหมือนกันอย่างบางคนล่าสุดที่พีคที่สุดก็คือ ใช้ปากกามาเป็นเขียนแบบตัวหนังสือเลยแบบนี้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ เราก็อย่าลืมว่ามันใช้เครื่อง Ender 3น่ะมันคือแบบมันคือพีคของพีคอีกนะครับ <laughs> ว่าโอ้แบบ การที่แบบ modify กับอัปเกรดเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วอนาคตมันจะทำได้ขนาดไหนอีกก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> การที่พีคก็คือคนนี้เนี่ยเขาพับเครื่อง Ender 3 ได้ <laughs> คือพับแล้วก็พกพาได้เดี๋ยวเนาะ เปิดให้ดูนิดนึง เนี่ย มันตั้งอยู่เฉยๆนะแต่เขาพับได้แล้วก็ยกไปได้แบบเป็นเครื่องแบบปกติเลยนะครับอันนี้คือผมว่ามันพีคที่สุดแล้วว่าพับเครื่องแล้วก็เอาไปไหนก็ได้เลยแบบมันทำให้ เป็นการแบบแชร์ไอเดียที่ แบบเอ้ยแค่เครื่อง Ender 3 ราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่ามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออยากให้ทุกคนลองไปศึกษาเพิ่มว่าการ modify กับอัปเกรดเนี่ยน่าสนุกมากนั่นเองวันนี้ก็แค่มาจุดประกายทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าผมได้ทำจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนไหนแล้วเนี่ยก็อยากจะมาแชร์เหมือนกันนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็มาโดยฉากใหม่นะครับจริงฉากเราก็อัปเกรดเหมือนกัน เราก็ modify เหมือนกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับตอนนี้ในเพจของเราเนี่ยก็จะมีคนถูกใจแล้วก็ติดตามเนี่ยจะถึง500คนแล้วนะครับก็ขอบคุณมากเลยทำให้ผมมีกำลังใจในการทำเพจนะครับส่วน YouTube เนี่ยจนถึง Subscribe 100 คนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับถ้าใครมาดูย้อนหลังนะครับไม่ได้มาดูตอนไลฟ์เนี่ยก็มีคำถามก็ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยแล้วก็ถ้าใครสนใจ คอนเทนต์ไหนเนี่ยอยากจะให้ผมพูดเรื่องไหนก็ลองพิมพ์เข้ามาได้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามมาทำให้ผมแบบมี passion กับเรื่องนี้แล้วก็มีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นก็มีกำลังใจมาทำต่อไปนะครับแล้วก็ สำหรับ ไลฟ์วันเสาร์เนี่ยเราก็จะมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงเหมือนเดิมมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ แล้วก็ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จาก 3D Printing นะครับ แล้วก็สนุกไปกับมันนะครับผม สวัสดีครับ